ตั้งแต่เล่นติ๊กต็อกมาแนวใดบ่เคยเห็นก็เห็น แนวใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด ล่าสุดปั๊มต้นบักหุ่งแล้วค่ะทุกคน พอดีไปเห็นช่องพี่คนลาวคนหนึ่งนะคะ ลาวเฮ็ดขนมจากต้นบักหุ่งให้แม่ลาวกิน โอ้ เป็นเบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตาแซ่บของลาวเลยนะคะ มื้อนี้ก็ลงทุนปั๊มต้นบักหุ่งเลยค่ะทุกคนจ๋า เพียนะคะ ลงทุนปั๊มต้นเป็นต้นกว่าจะได้มาเป็นขนมบักหุ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนจ๋า นี่เฮาได้ต้นบักหุ่งมาแล้ว เฮาก็จะมานำแกนกลางขาวๆเขาออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ขนมเฮาขม เฮาจะบ่เอาค่ะ เฮาจะเอาเฉพาะแกนขาวๆนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเห็นเขาเจ้าไปตำกินนะคะ ทุกคน คลิปหน้าต้องตำแล้ว ว่ามันจะเป็นรสชาติจั่งใดนะคะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้ค่ะ นี่เฮาจะเอา หลังจากนั้นเฮาก็เอาขูดเอาเฉพาะเส้นขาวๆเลยค่ะ อยากรู้เท็กเจอร์คือกัน ครั้งแรกคือกันค่ะ เป็นครั้งแรกในการทำขนมจากต้นบักหุ่งหรือว่าต้นมะละกอนะคะ เป็นไปได้ก็ให้เลือกเฉพาะต้นใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเนื้อสีขาวๆเขาจะเยอะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคั้นน้ำออกเลยค่ะ น้ำเขาเยอะๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ คั้นออกจนกว่าน้ำเขาจะหมดเลยนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะทุกคนจ๋า อันนี้เราคั้นน้ำออกเรียบร้อยแล้ว เราจะมาผสมแป้งกันเลยนะคะ เรานี่นะคะทุกคน ได้ประมาณนี้ เราจะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ประมาณ 500 กรัมนะคะ หรือว่าครึ่งกิโล ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เราจะใส่แป้งมันแทนแป้งเท้านะคะ เพราะว่าแป้งเท้าเฮาหาบ่ได้ เฮาก็ใส่แป้งตัวนี้แทนนะคะ หลังจากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้ล้างมือแล้วเด้อค่ะ ล้างมือแล้ว ทำเองกินเองทดลองเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคน เฮาก็ใส่น้ำตาลตามความชอบเลยนะคะ มักหวานหลายก็ใส่หลาย มักหวานน้อยก็ใส่น้อยเลยจ้า เป็นขนมแปลกๆอีกอย่างหนึ่ง เกิดมาก็เพิ่งเคยรู้จักนะคะ ว่าต้นบักหุ่งมันกินได้นะคะ ปกติก็จะกินแต่หน่วยมันเนาะ ก็จะเอามาตำเท่านั้น โอ้ มื้อนี้ไอเดียแปลกใหม่อีหลี เราก็ใส่กะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม เพื่อเพิ่มเท็กเจอร์จักหน่อยนะคะ ลองชิมเนื้อของเนื้อต้นบักหุ่งแล้วนะคะ มันจะเป็นจืดๆค่ะ บ่มีรสชาติหยังนะคะ หลังจากนั้นโคเรโคเรให้เข้ากัน นี่นะคะ ให้มันได้ประมาณนี้ คนให้เข้ากันประมาณนี้ อยากจะบอกว่าค่ะทุกคนจ๋า นี่มันคือแบบต้องให้มันเนื้อแบบเข้ากันซึมแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นมาห่อค่ะ ห่อก็จะห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ พับซ้ายพับขวา แปลกใหม่อีหลีค่ะทุกคนจ๋า แนวใดบ่เคยเห็นก็เห็น แนวใดบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ด ก็ย้อนว่าตั้งแต่มีติ๊กต็อกมานี่นะคะ ทุกคน แม่นเมนูแปลกใหม่ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นคือกันนะคะ ขนมจากต้นบักหุ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจ๋า นึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เท็กเจอร์อยากจะบอกว่ามันอร่อยมาก หนึบๆ มากนะคะทุกคน ผู้ใดบ่เคยลองไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดมีต้นบักหุ่ง